สวัสดีครับ ผมมิกจาก Scgoodhome นะครับ วันนี้มีทาวน์โฮมปล่อยเช่ามาแนะนำให้กับทุกคนนะครับ เป็น 01RH021 นะครับ เป็นทาวน์โฮม 2 ชั้นนะครับผม ตรงนี้จะเป็นบริเวณด้านหน้านะครับ สามารถจอดรถยนต์ภายในบ้านได้ 1 คันนะครับ นี่นะครับ จะมีชั้นวางสำหรับวางรองเท้าได้นะครับ นะครับ มองไปข้างนอกนะ เข้ามาห้องแรกที่เราจะเจอก็จะเป็นห้องโถงนะครับ นี่นะครับ เชื่อมต่อห้องเป็นห้องเดียวกันกับห้องครัวเลยนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่1นะครับ นี่ ติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดม่านด้วยนะครับผม ติดม่านทุกห้องเลยนะครับ มีแอร์4ตัวน้ำอุ่น2ตัวนะครับ แต่ว่าไม่มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะครับผม นี่นะครับ ใต้บันไดตรงนี้เราสามารถเก็บของได้นะครับ โอเค เปิดไฟสักเล็กน้อย ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำห้องที่1นะครับ ที่อยู่ชั้นล่าง นี่นะครับผม ติดเครื่องทำอุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็มีอ่างด้วยนะครับผม นี่นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นในส่วนของครัวนะครับ คือถ้ากั้นห้องมันก็จะเป็นห้องครัวแยกออกมานะครับ แต่ คุณป้าเจ้าของก็ไม่ได้กั้นนะครับ ก็เลยแบบจะเป็นเชื่อมต่อกับห้องโถงเลยนะครับ ส่วนตรงนี้เราสามารถทำเป็นครัวนอกก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสำหรับลานซักล้างก็ได้นะครับ ไว้เครื่องซักผ้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราขึ้นมาชั้นบนกันต่อนะครับ นี่นะครับจะเป็นชั้นบน ติดม่านให้อย่างดีทั้งหลังเลยนะครับ เพิ่งรีโนเวทใหม่ไปนะครับผม นี่นะครับ ก่อนถึงห้องน้ำห้องที่2ก็จะมีเหมือน เป็นห้องเล็กๆนะครับ ไว้สำหรับเก็บของได้นะครับ นี่นะครับ ห้องน้ำห้องที่2ก็ติดเครื่องทำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน นี่นะครับผม ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่2นะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่3นะครับ ไปกันต่อนะครับผม สักครู่นะครับ เปิดประตูไม่ถนัด ตอนนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่4นะครับผม ทุกห้องนอนติดแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แอร์4น้ำอุ่น2นะครับ นี่นะครับ ในส่วนห้องตรงนี้เราไว้เป็นห้องเก็บของได้เลยนะครับ จะเป็นห้องเล็กๆที่อยู่ตรงทางที่เราจะเดินไประเบียงนะครับผม นี่ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงของทาวน์โฮมหลังนี้นะครับ อาจจะไว้เป็นพื้นที่สำหรับนั่งเล่นหรือว่าแบบ ตากผ้าก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สรุปสำหรับทาวน์โฮมหลังนี้นะครับ 01RH021 เป็นทาวน์โฮม2ชั้นนะครับ ขนาด 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ที่จอดรถนะครับ พื้นที่ 24 ตารางวา ปล่อยเช่าที่เดือนละ 8,000 บาทนะครับ สามารถเดินทางได้สะดวก โลเคชั่นอยู่ใกล้กับทางแยกหนองหอยนะครับ แต่ว่าทาวน์โฮมหลังนี้ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ให้นะครับ เป็นบ้านเปล่า มีแค่เครื่องปรับอากาศให้ 4 เครื่อง แล้วก็เครื่องทำอุ่นให้ 2 เครื่องนะครับ สำหรับสัญญาขั้นต่ำ1 ปี ประกัน 2 ล่วงหน้า 1 นะครับ จ่าย 3 เดือนเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหาทาวน์โฮมบ้านเช่านะครับ ในตัวเมืองนะครับ งบไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ หลังนี้ปล่อยเช่าที่เดือนละ 8,000 บาท ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ